สวัสดีครับก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสาระความรู้เรื่องเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2549 ที่มีราคาเหรียญละ 60,000 บาทนะครับ ซึ่งมีนักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับส่วนจะดูแบบไหนสังเกตอย่างไรนะครับ เหรียญนั้นถึงจะมีราคา 60,000 บาทต่อเหรียญนะครับเดี๋ยวผมก็จะได้ให้ความรู้ไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆก็เช่นเคยครับก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้นผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก2คำถามเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแล้วอาจจะเกิดความสงสัยแล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่1รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่2แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ซึ่งเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับก็เป็นเหรียญชนิดราคา1บาทรัชกาลที่9แบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2549 นะครับแต่เป็นเหรียญปกตินะครับยังไม่มีราคาอะไรนะครับผมสำหรับเหรียญปกตินะครับสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้นะครับผมซึ่งส่วนนี้นะครับก็เป็นส่วนทางด้านหลังของเหรียญนะครับจุดสังเกตความแพนะครับผมอยู่ทางด้านหลังของเหรียญนะครับจุดสังเกตความแพนะครับผมจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ดูนะครับเปรียบเทียบนะครับระหว่างเหรียญที่ไม่มีราคากับเหรียญที่มีราคา 60,000 บาทนั้นแตกต่างกันแบบไหนนะครับก็ทุกท่านสังเกตตามภาพเลยนะครับผมเพราะว่าสังเกตไม่ยากนะครับ ชมภาพครับ ครับผมก็ได้ขึ้นภาพให้ดูแล้วนะครับผม เหรียญทางขวามือนะครับภาพทางขวามือนะครับเป็นเหรียญที่มีราคา 60,000 บาทนะครับผม ก็ให้ทุกท่านสังเกตนะครับผม ว่าจะปั๊มไม่ติดนะครับ ก็จะเห็นเพียงแค่เลข1ตัวเดียวนะครับผม ปกติแล้วนะครับผมตรงบริเวณนี้นะครับผมก็จะบอกชนิดราคาของเหรียญนะครับผม ว่าเป็นชนิดราคากี่บาทนะครับ ก็ทุกท่านสังเกตเหรียญตัวอย่างทางซ้ายมือนะครับ ที่เป็นเหรียญปกติที่ไม่มีราคานะครับผม ซึ่งเหรียญทางขวามือนะครับผมก็มีนักสะสมประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับจึงมาให้ความรู้บอกต่อนะครับผมเผื่อทุกท่านมีนะครับก็อย่าเพิ่งนำไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับผมเพราะว่าเหรียญแบบนี้มีราคานะครับถ้าพูดถึงในส่วนของเรื่องราคาแล้วนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของเรื่องราคานะครับที่ท่านได้ยินมาณขณะนั้นนะครับที่ว่ามีราคาเท่าโน้นเท่านี้นะครับ อาจจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนนะครับแต่พอวันเวลาล่วงเลยไปในวันข้างหน้านะครับราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นหรืออาจจะลดลงหรืออาจจะเท่าเดิมหรือบางแบบบางอย่างอาจจะเลิกมีราคา และก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่ซื้อขาย และสภาพใหม่หรือสภาพเก่าก็มีส่วนในเรื่องของราคา